Ciao.
วันนี้มา สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ป้าเจสะใภ้อิตาลีและลูกสาว เราสองคนจะพาทุกคนไปเดินเล่นกันที่โครงการจริงใจมาร์เก็ตในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โครงการนี้เป็นหนึ่งในหลายๆโครงการของกลุ่มเซ็นทรัลค่ะ ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ถนนอัษฎาธร ตำบลป่าตันในอำเภอเมืองของเชียงใหม่นี่แหละค่ะ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ พอเราเริ่มเดินกันเข้ามาในโครงการ ในโครงการนี้ด้านหน้าก็จะมีเก้าอี้เข็นสำหรับผู้สูงอายุไว้คอยบริการด้วยนะคะ และถัดไปก็จะมีรถตะกร้านะคะ ที่เข็นซื้อของไว้บริการด้วยค่ะ มีจุดบอกรายละเอียดให้เราได้ทราบด้วยค่ะ สำหรับคนชอบนวดก็จะมีจุดโซนตอกเส้นไว้บริการค่ะทุกคน นวดคอบ่าไหล่ป้าเจเห็นมีลูกค้าเยอะแยะเลยค่ะร้านนี้ โซนขายเสื้อผ้าก็มีหลายร้านค่ะ มีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ไว้ให้เลือกซื้อหาป้าเจเห็นลูกค้าเยอะเลยค่ะ เข้าไปเลือกซื้อกัน มาค่ะทุกคนมาเดินชมสินค้าสวยๆกันค่ะ มาตรงถึงจุดนี้เราจะเห็นมีกาแฟนะคะที่อยู่บนหาบ น่าสนใจมากเลยค่ะ ร้านกาแฟก็ชื่อว่าร้านกาแฟชูใจ ชื่อเพราะมากเลยค่ะ สามารถสแกนจ่ายด้วยนะคะป้าเจเห็นบางคนเขาก็มีการสแกนจ่ายกันค่ะ มาค่ะเราไปเดินชมกันรอบๆต่อไปกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าสถานที่กว้างขวางมาก ตรงซุ้มนี้เป็นซุ้มขายเครื่องดื่มค่ะ ช็อกโกแลตก็มีขายนะคะ ตรงนี้คนรอคิวซื้อเครื่องดื่มกันไปดื่มค่ะ เพื่อนๆคะในวันนั้นน่ะ ในบรรยากาศจริงๆเลยน่ะ เขามีดนตรีบรรเลงด้วยนะ มีนักร้องร้องเพลงให้เราฟัง คนร้องเขาร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ แต่ป้าเจนำออกสื่อไม่ได้ เสียดายมากๆเลยค่ะ โซนตรงนี้เป็นโซนอาหารคาวหวานค่ะ มีขนม มีก๋วยเตี๋ยว มีขนมจีน มีเอ่อหลากหลายเลยค่ะ ป้าเจดูแล้วตาลายไปหมดกระเพาะปลาก็มีค่ะทุกคนคะ แล้วก็เขาแพ็กเกจไว้นะคะ ใส่กล่องจัดสรรไว้สวยงามมาก แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ สามารถที่จะซื้อหาไปรับทานกันได้ ตรงนี้ก็เป็นขนมโตเกียว น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ป้าเจไม่ได้เห็นนานละก็เลยยืนชมซะหน่อย ทุกคนคะเรามาถึงร้านขนมครกโบราณค่ะ แม่ค้ากำลังหยอดขนมครกอยู่เลย ป้าเห็นว่ามีหลากหลายไส้มากเลยนะคะ มีสีแดงๆตรงนั้นป้าว่าคงจะเป็น เอ่อ ไส้เผือก แล้วก็มีไส้ข้าวโพด ไส้ต้นหอม อืม กลิ่นเนี่ยหอมฉุยเลยค่ะ แต่นำกลิ่นออกสื่อไม่ได้ พอเสร็จแล้วแม่ค้าใส่กระทงออกมาดูน่าทานมากเลยค่ะ ใครชอบขนมครกเหมือนป้าเจบ้างยกมือขึ้นค่ะ ตรงโซนนี้ส่วนที่เป็นทางเดินได้น่ะ เขาก็มีจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ไว้บริการสำหรับคนที่ซื้อหาอาหารมาแล้วก็นั่งรับทานกันเป็นกลุ่ม น่าสนุกมากค่ะ ส่วนป้าเจและลูกสาวเราเดินมาที่ร้านโกดำกันค่ะ ร้านโกดำเขามีชื่อเสียงเรื่องก๋วยเตี๋ยว ป้าก็เลยอยากจะมาลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวของโกดำค่ะ ว่าจะอร่อยสมชื่อไหม ที่ร้านโกดำเนี่ยเขามีสูตรของโกดำด้วยนะคะ ที่จะเป็นสูตรปรุงรสของเขา เขาจะบอกปริมาณไว้ให้ด้วยค่ะ ว่าใส่กี่ช้อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้รสชาติตามที่สูตรของโกดำบอกไว้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว เส้นหมี่ของป้าเจ แล้วส่วนลูกสาวของป้าน่ะเขาสั่งเส้นเล็กค่ะ ดูสิคะ ป้าว่าเส้นเขาดูเหนียวนุ่มน่าทานมาก ลองดูนะคะว่านางแบบของเราน่ะจะทำหน้ายังไงว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ผลคะแนนออกมาแล้วเป็นไงคะ นางแบบของเราบอกว่าโอเคอร่อยค่ะ ต่อจากก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องมาดื่มกาแฟตบท้ายกันที่ร้านกาแฟร้านอร่อยค่ะ ในร้านนี้เราสองคนแม่ลูกได้กาแฟมาดื่มชื่นใจกันคนละแก้วค่ะป้าเจขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เดินชมตลาดมาด้วยกัน ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามป้าเจเป็นกำลังใจให้กับป้าเจสะใภ้อิตาลีเสมอมา คุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามป้าฝากกดติดตามป้าเจสะใภ้อิตาลีด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ